ช่างยุ้ยนะคะ วันนี้นะคะยุ้ยจะมาแนะนำสำหรับคนที่เหมาะกับคิ้ว hair stroke ที่ เอดีน่าของเรานะคะ เทคนิค hair stroke เนี่ยเป็นการสร้างเส้นขนเสมือนจริงด้วยเครื่องนะคะ และเข็มนาโนขนาดเล็กจะทำให้เส้นขนคิ้วที่ได้เนี่ยดูเป็นธรรมชาติเส้นขนเล็กนะคะ เหมาะกับลูกค้าที่ไม่ค่อยชอบแต่งหน้า ต้องการเส้นขนที่ดูเสมือนขนคิ้วจริง ดูเป็นธรรมชาติรับกับรูปหน้าของเราค่ะ คนที่มีปัญหานะคะ ขนคิ้วบาง เส้นขนดูน้อย คิ้วดูเว้าแหว่งไม่เป็นทรงนะคะ ก็สามารถทำเทคนิค hair stroke ได้ค่ะ เทคนิค hair stroke เนี่ยจะสร้างเส้นขนเสมือนจริงเข้าไปเสริมในช่วงนี้ให้นะคะทำให้คิ้วของคุณลูกค้าเนี่ยคิ้วดูเต็มทรงเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ การ paint คิ้วแบบ hair stroke นะคะ ปกติระยะเวลาการอยู่นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งถึง สอง ปีนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจเทคนิค hair stroke นะคะยุ้ยก็แนะนำให้ทำกับผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้นะคะ ประสบการณ์ทางด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ คิ้วของเราจะได้อยู่สวยคงทนเป็นธรรมชาติแบบสวยระยะยาวค่ะ เอดีน่านะคะ เราออกแบบจากโครงหน้านะคะของคุณลูกค้าเป็นหลักในเรื่องของสีผิว โทนสีผมไลฟ์สไตล์และความต้องการเฉพาะบุคคลนะคะ เพราะว่าแต่ละบุคคลนะคะ ก็จะมีรูปหน้าที่แตกต่างกันออกไป ทรงคิ้วของแต่ละบุคคลก็จะแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นยังไงยุ้ยก็อยากแนะนำให้คุณลูกค้านะคะ เข้ามาที่ร้านเพื่อเข้ามาปรึกษา แล้วก็ดูรูปทรงทรงคิ้วนะคะ ว่าแบบไหนเหมาะกับเราสามารถเข้ามาปรึกษากับช่างยุ้ยได้เลยนะคะ เพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยได้สิ่งที่ดีที่สุดกลับไปค่ะ
เอดีน่า ละเอียดทุกองศา เพื่อคุณ